หลังจากที่ผมใช้แมกม่ากับลาวานี่รู้สึกว่าลำไยมันเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะครับ ลูกจะสวยใบดำมัน เพลี้ยหนอนไม่รบกวนครับ
ไม่มีหนอนเลยเหรอไม่มีเพลี้ยเลยเหรอ
ครับไม่มีครับ
ปกติไอ้ลำไยขนาดนี้จะมีเพลี้ยอะไรมากวนเนี่ย
มีเพลี้ยแป้งครับ
เพลี้ยแป้ง
ครับเพลี้ยแป้งรบกวน
แต่ว่าหลังจากฉีดนี้ไม่มีเลย
ใช่ ใช่หลังเฉียกฉีดแมกม่ากับลาวาไปแล้วก็ไม่ค่อยมีครับ
แต่พี่ก็ผสมยาฆ่าแมลงใช่ไหม
ผสมครับ ผสมนิดหน่อยนะครับ
ผสม ยาเพลี้ยแป้งไงนะ
ครับครับ
ปกติมันจะเกาะที่ลูกเลยหรือยังไง
ใช่ใช่ครับเกาะที่ลูกแล้ววันนี้มันเยี่ยวมามันก็จะเป็นลาดำครับ
แต่ตอนนี้ไม่มี
ไม่มีครับ
ใกล้จะได้ขายแล้วก็ยังไม่มีอยู่
ประมาณวันที่20 ธันวานี่นะครับได้เก็บครับ
พี่สุเทพปลูกลำไยทั้งหมดกี่ไร่ครับ
24 ไร่ครับ
24 ไร่เนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วกับปีนี้มันต่างกันยังไงฮะหลังจากใช้แมกม่ากับลาวาแล้ว
ปีนี้ดีกว่าครับรู้สึกว่าดีกว่าครับ
เพราะว่า
สวย
ลูกสวยผิวสวยใบมันดำดีครับ
อ๋อลูกสวย
ลูกดกไม่หลุดไม่ร่วงดีครับ
ไม่ค่อยร่วงเหรอ
ครับไม่ค่อยร่วงครับ
ปกติมันจะร่วงเยอะเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ค่อยร่วงนี่ก็ถือว่าลูกดกเลยนะถ้าไม่ร่วงเนี่ย
ครับทำให้คั่วเหนียวครับ
ปลูกลำไยเนี่ย อะไรที่ดูแลยากที่สุดครับ เจอปัญหาอะไรที่ว่าดูแลยากทำให้
เพี้ยนี่แหละ
เพี้ยครับเพี
เพลี้ยใช่ไหม้ฮะ
ยแป้ง
หลังจากคุณพี่เอาแมกม่ากับลาวามาผสมยาฆ่าแมลงแล้วปัญหาเพลี้ยแป้งตอนนี้ยังมีอยู่ไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ครับ
ครับ
ไม่มีนี่ก็ถือว่าสบายใจแล้ว
จ้ะ
รอกินอย่างเดียวแล้ว <laughs> รอเก็บอย่างเดียวแล้วใช่ไหม
เราเก็บ
แล้วฉีดบ่อยไหมยาฆ่าแมลงนี่ยาฆ่าเพลี้ยแป้งนี่
10 วันครับ
ปกติฉีดบ่อยไหมเมื่อก่อนนี้
ก็10 วันนี่เลยครับ
ก็10 วันเหมือนกัน
ครับ แต่เราจะสลับกลุ่มยาไปเรื่อย สลับกลุ่มยา
เพราะว่ามันก็ไม่อยากให้มันดื้อยานะ
ใช่ ถ้าใช้ซ้ำมันจะดื้อยา เราก็ใช้ซ้ำไป สลับกันไปสลับกันมากับเชื้อรา
มีอะไรอยากแนะนำเพื่อนที่เขาปลูกลำไยด้วยกันไหมครับอยากแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็ใช้เลยดี
แนะนำเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ไม่ทำให้ลูกเสียหายใช่ไหม
จ้ะจ้ะไม่ทำให้ลูกเสียหาย
คือไอ้ที่เขากลัว
กลัวลูกเสียหาย
ลูกมันเสียใช่ไหม
จ้ะ
เขาถึงไม่กล้าฉีดเนี่ย
ใช่ครับ
จ้ะ
ใช่ครับ
อันนี้คือพี่ลองดูแล้ว
จ้ะ
ไม่เสีย
ไม่เสียจ้ะสวยจ้ะ
สวย
จ้ะ
<laughs> ยังไม่เสียแล้วทำให้สวย
ครับครับ
จ้ะ
เหรอ
จ้ะ
มั่นใจนะว่าสวยแน่นอน
จ้ะมั่นใจจ้ะ
บอกไปดูได้เลย <laughs> มาดูที่สวนเลย
สั่งมา 3-4 รอบแล้วมั่นใจแน่นอนเนาะ
จ้ะ
ครับครับมั่นใจครับ
เออ แปลงนู้นขายไปได้เท่าไหร่นะ
ได้1,150,000
น่ะแปลงนู้นหรือแปลงนี้ยาวเท่าไหร่แปลงนี้นี่ <laughs> ขายไปได้2แปลงแปลงหนึ่งแล้วเลยแปลงหนึ่งเนาะ
ครับครับ
จ้ะ แมกม่าลาวาเยี่ยม